เหรียญทองโอลิมปิก
ครับ
ได้เงินอัดฉีดมาทั้งหมดเท่าไหร่คะ
วันนั้นเล่าแบบเรื่องจริงๆขำๆเลยนะ
ค่ะอืม
ได้ทั้งหมด40 ล้าน
40 ล้าน
40 ล้านคือเช็ค เงินสด20 ล้าน
ค่ะ
อีก20 ล้านคือประกันชีวิต ต้องตายภายใน1 ปีถึงจะได้20 ล้าน
โอเค คือ40ก็เท่ากับได้20ถ้าไม่ตายใน1
ถูกต้อง
ปีก็คือได้20แต่ถ้าตายถึงภายใน1
ถูกต้อง
ปีก็คือถึงจะได้40
มีด้วยอย่างนี้ก็มีด้วย
เออเพิ่งรู้นะคะเนี่ย
ทุกว่า
เพิ่งรู้ คือต้องตายก่อนถึงจะได้20 ล้านโว้ยอย่างเงี้ย
มีประกันชีวิตให้20 ล้านแล้วรวมเป็น40 ล้าน
เออ อ่า
ได้อัดฉีดจากภาคส่วนภาครัฐและเอกชนทุกๆคนครับที่มอบให้มาครับผมมาลำบากมาเยอะ
ค่ะ
ตั้งแต่วัยเด็กเนาะ
อืม ค่ะ
ไม่เคยเห็นไฟฟ้าเกิดมาก็อยู่ในความมืดมาตลอดผมกลัวความลำบากผมก็เลยเอาเงินสิ่งที่ผมได้มาทำทุกอย่างเพื่อให้มันอยู่ได้คงทนอยู่กับผมอยู่กับครอบครัวต่อยอดให้มันไปอยู่ยาวนานจนผมจากโลกนี้ไป
อืม อืม
ถึงแม้จะเป็นเงินแค่20 ล้านสำหรับใครบางคนแต่20 ล้านมันเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตผมที่ยิ่งใหญ่มาก
อืม
ผมก็เอาเงินเหล่านั้นไปซื้อที่ซื้อทางเอาไว้ ไปฝากเป็นประกันชีวิตเอาไว้เพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งผม
ค่ะ
จากโลกนี้ไปครอบครัวยังอยู่ก็ยังมีทรัพย์สินที่ให้เขา อยู่ได้ขายได้กินได้ใช้อยู่เพราะผมกลัวลำบากผมจะไม่ลำบากอีกแล้ว
อืม
ครับ